วันนี้ SawEsanBanthung แล้วค่ะ ลงพากันเอาปลาสระ โอ้ค่ะ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ ค่ะ โอเค โอ้
ใช่แต่ แอบใช่แต่ห้องแม่
โอ้ มื้อนี้พากันร่วมแฮงร่วมใจกันมาเอาปลาไปซอยงานบุญนะคะ ปลาอยู่สระ
ถ่ายคลิปถ่ายอย่างเงี้ย
โอ้
ขาผมเว้ย รู้ไปเลยแล้ว ยิบยิบ
ปลาสวายปล่อยคืนเด้อ ปลาสวายเด้อ อย่าจับคืนเด้อ
ผู้หล่อปลาไปอยู่รอดัง หมุนดังอยู่ครับ ปลา
มันน้ำคุบเขียดแค่นั้นก็ได้
โอ้โห เสียถุงด้วยกัน
จะเอาปลาสวาย โอ้ ปลาตัวนี้ปล่อย ปลาตัวนี้เอาลงปล่อยคืนเด้อ บัว ลงปลาสวายนะ ลงปล่อยคืน ปลาสวายลงปล่อยคืนเด้อ ปลาสวายอย่าเอาเด้อ
สองโต สองโต ไปใส่ละ
ย่างแน่ ตัดทอดแน่ หนักเติบ
เอาเลย
พอ อันนี้พอแล้ว เดี๋ยวอันนี้ใส่
เลิกเลิก
ถุงขาดนะ ถุงนะ ได้ถุงขาดเลย ถุงขาด ได้อยู่ ได้อยู่ ใส่มาหลาย
โอ้ ปลาได้หลาย มีแต่ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์ โอ้ ปลานิลน่ะ
โอ้ โอ้ ปลานิล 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 ปลานิล
งั้นแม่สิลากเข้าไปตัว
เอาไปเจ้าไปไหน
โคราชเด้อ ทางมาเป็นเจ้าภาพเป็นเนาะ